อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่แถว ลาดกระบังนะครับต้องอยู่ที่คาเฟ่เจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่ครับตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆมาดูกันครับ เราอยู่บนเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่ครับนี่เป็นตั๋วขึ้นเครื่องบินของเรานะครับ เป็นตั๋วขึ้นเครื่องบินของเราเจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่ผมจะพาไปเดินชม บรรยากาศในเครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่นะครับนี่มากับหลานสุดหล่อครับหลานสุดหล่อของผมครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กมองกล้องหน่อย ปีเตอร์มองกล้องหน่อย โอ้โหบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยิ้ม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 โอ้ ใช่ใช่อ่าดูบรรยากาศใน เครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่ครับ หลานสุด love อยู่นี่อีเตอร์ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยอีเตอร์มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย อ่า bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อยเฮ้ยสุดหล่อผมสุดหล่อผมครับหลานสุด love มาแล้ว ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตครับขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตครับมาดูครับมาดูครับกัปตันน้อยครับกัปตันน้อยผมกัปตันน้อยผม อ่ากัปตันน้อย
อืมยิ้มหน่อยครับ
อ่ากัปตันน้อยครับตอนนี้เราอยู่ในห้องนักบินของ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ เราอยู่ในห้องนักบินของ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด อ่ากัปตันน้อยน้องชายผมครับ น้องชายผมพร้อมกัปตัน อันนี้เราอยู่บนชั้นสาม อ่ามาดูครับมาดูครับมาดูเบเกอรี่มาดูกาแฟของเรากันนะครับตัวนี้คือครัวซองนะครับ
ครัวซองชาไทย
ครัวซองชาไทยครับ มัทฉะ สตรอเบอรี่ครับนะส้ม คั้นอเมริกาโน่เย็นคาปูชิโน่เย็นครับ หลานสุดหล่อผมมากับน้องสาวครับน้องสาวครับหลานสุดหล่อ มากับน้องชายอ่าหลานสุด love หลานสุด love มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหล่อมากหล่อมากหลานสุด love โตแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆเห็นความสูงสูงขึ้นนะครับตอนนี้สูงขึ้น เติบโตขึ้นสูงขึ้นตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วครับอ่ามาดูครับมาดูครับคาเฟ่เจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่ครับอ่าลำใหญ่มากครับ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่ครับ โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ